โรงเรียนเมืองเรื่องสง่าฟ้าสยา
ความนะครับว่าขณะนี้โรงเรียนเมือง
ม
เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ในส่วนที่โรงเรียนจะต้องเร่งพัฒนา
ครับ
ให้เด็ก มีความรู้ทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรนะครับหมายความว่าทั้ง8สาระนี่ก็ต้องพัฒนาให้นักเรียน
ครับ
เป็นไปตามศักยภาพ
ครับ
นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับในส่วนที่2ก็คือเรื่องของการพัฒนาทางด้าน ICT
ครับผม
นะเด็กยุคใหม่นี่ต้องเป็นเด็กที่สามารถใช้ IT ในการสื่อสารในการ เรียนรู้และก็ในการทำงานนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ อืม ครับ
ในส่วนที่3ก็คือด้านภาษา
ครับ
ในถือว่าสำคัญที่สุด
ครับ
ในยุคที่เรากำลัง เตรียมตัวที่จะก้าวสู่อาเซียน
ครับผม
นะครับแล้วก็ก้าวสู่ประชาคมโลก
ครับ
นะจำเป็นนะครับนะในส่วนของโรงเรียนเมืองก็ กำหนดให้นักเรียนได้เรียนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติเจ้าของภาษา
ครับ ครับ อืม
ห้องเรียนละ2ชั่วโมง
ครับผม
นะครับ ใน2ชั่วโมงนี้ก็จะมีครูไทย
อืม
ทำหน้าที่เป็นครูโคหรือครู partner
ครับ
อยู่ด้วย
อืม
นะครับ นะแล้วก็ในส่วนที่3ทางด้านภาษาก็คือ จัดให้มีการเรียนภาษาต่างประเทศที่2คือภาษาจีน
ครับ
นะครับในชั้นม.ต้นก็ให้เรียนทุกห้องเรียน
ครับ
ห้องเรียนละ1ชั่วโมง
ครับผม
นะครับชั้นม.ปลายก็ให้เรียน ทุกห้องเรียน
ครับ
ห้องเรียนละ2ชั่วโมง
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมการในเรื่องของภาษา
อืม
นะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากเช่นกันนะครับในการอยู่ร่วมก็คือเรื่องของทักษะชีวิต
ครับ
นะครับทักษะชีวิตนี่เป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมเพราะฉะนั้นเราต้องมีการพัฒนาทุกภาคส่วน เช่นว่าถ้าเด็กมีความถนัดทางด้านดนตรีไทย เด็กมีความถนัดทางด้าน นาฏศิลป์ทางด้านศิลปะนะครับ ดุริยางค์ กีฬา นะครับแล้วก็ทักษะทางด้านวิชาการ
อืม
นะสู่การแข่งขันนี่ต้องส่งเสริม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ปีการศึกษาหน้านี่ตั้งเป้าว่า นะ นักเรียนเมืองเนี่ยต้องสู่การแข่งขันในระดับต่างๆได้อย่างสง่างาม นะครับแล้วก็ เป็นการ จัดการศึกษาให้เทียบเคียง นะกับโรงเรียนประจำจังหวัด
ครับ
นะครับ นะก็นี่โรงเรียนเมืองนี่เป็นโรงเรียนทางเลือกอยู่
อืม
นะครับ นะอย่างรับเด็กปีนี้ก็เหมือนกันนะครับเด็กส่วนใหญ่ยังเข้าใจว่าน่าจะสอบไม่พร้อมกัน
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันสอบพร้อมกัน
ครับ
นะก็เลยเป็นว่ามีผู้ปกครองหลายคน นะติดต่อว่าถ้าสอบที่โรงเรียนสุราษฎร์ธานีไม่ได้สุราษฎร์พิทยาไม่ได้
จะมาที่นี่
ขอเลือกโรงเรียนเมืองเป็นโรงเรียนลำดับหนึ่ง นะครับก็เลยต้องทำความเข้าใจว่าไม่ได้แล้ว
<laughs> เพราะว่าเต็มแล้ว
เพราะว่าที่นี่ก็เป็นโรงเรียนแข่งขันสูง
เต็ม อ่า
แต่ว่าเราไม่ได้เราขาดการประชาสัมพันธ์หน่อยหนึ่ง
<laughs> เออ
นะครับก็เลยทำให้นั่นไป
อืม
นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่ผมกำลังปรับอยู่ขณะนี้ก็คือปรับให้มีห้องเรียนพิเศษ ที่มีคุณภาพ
ครับ
นะปีหน้านี่เด็กเข้าใหม่จะได้เรียน ห้องเรียนพิเศษ นะที่สมบูรณ์
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเป็นห้อง gifted นะครับ นะที่เพิ่มเติมจากห้องเรียนปกติ
เป็นยังไงครับ
นะ gifted นี่ก็คือ เช่นว่า gifted ทางด้านกฎหมาย
อ๋อ
นะก็เปิดให้เด็กเรียนกฎหมาย2 ชั่วโมง
อ๋อ
นะครับทีนี้ผู้สอนอาจจะไป เชิญนักกฎหมาย
อืม
นะทนายความอัยการผู้พิพากษา
ครับ
นะครับให้มีโอกาสมาพบกับเด็ก
อืม
ให้เด็กได้สัมผัสกับบรรยากาศของความเป็นนักกฎหมายจริงๆนะครับ gifted บัญชี ก็เหมือนกัน
ผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้าน
นะเอาผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านมาครับก็2 ชั่วโมง
ครับผม
นะครับ gifted ทางด้านภาษาต่างประเทศ
ครับ
นะนอกเหนือจากที่ได้เรียน2 ชั่วโมง ก็จะจัดให้เรียนเพิ่มเติมอีก3 ชั่วโมง
อืม
นะครับจับกับครูต่างชาติ นะครับ gifted ภาษาจีนก็เหมือนกัน นะเดิมม.1 ได้เรียน1 ชั่วโมงก็ให้เรียนเพิ่มอีก2 ชั่วโมง
ครับ
นะครับม.ปลายเดิมได้เรียน2 ชั่วโมงก็ให้เป็นอีก2 ชั่วโมง
อืม
แสดงว่าม.ปลายนี่ภาษาจีนจะได้เรียน4 ชั่วโมง
อืม
นะครับ นะแล้วก็ gifted ทางด้าน ICT
ครับผม ก็เหมือนกัน
นะ ก็เหมือนกันนะครับทุกห้องได้เรียน2
เพิ่มเติม
ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเป็น gifted ICT ก็ได้เรียนเพิ่มอีก 2 ชั่วโมง
มากกว่าเพิ่ม
มากกว่า
ที่ปกติใช่ไหม
ที่ปกติจัดให้
ครับ
และก็ปกติที่อื่นก็จัดให้เรียน1 ชั่วโมง
อืม
แต่ว่าของเราก็จัดให้2 ชั่วโมงทางด้าน ICT
อาจารย์ครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับมีอะไรอยากจะ
นะครับ ครับ ครับ
เน้นแล้วก็ฝากไปยังผู้ปกครองที่บ้านที่จะนำ
ครับ
ลูกหลานเรียนในชั้นในปีการศึกษา 2550
ครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปถึงผู้ปกครองนะครับก็คือ การ มีส่วนด้วย นะร่วมด้วยช่วยกัน
อืม
ในเรื่องของการปกครองดูแลนักเรียน
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของการจัดการศึกษา
อืม
นะครับเพราะถ้าหากว่า ลูกจะดีก็อยากให้ดีมาจากที่บ้านด้วย
อ่า
นะครับ ถ้าบ้านอบอุ่น
ครับ
เป็นครอบครัวสุขสันต์
ครับ
เด็กก็จะมีความสุข
ครับ
จากบ้าน
ครับ
นะมาโรงเรียนนะโรงเรียนก็จะพยายามจัดบรรยากาศให้โรงเรียนเป็นบ้านที่สอง
อืมอืม
นะให้มีความสุข
ครับผม
นะครับแล้วก็ปีใหม่นี้ ผมจะนะได้คุยกับประธานเครือข่ายผู้ปกครองแล้ว นะว่าเราจะให้มี ผู้ปกครอง มาอยู่ประจำที่โรงเรียน
อืม
ระดับละ1คน
อืมหมุนเวียน
นะ6 ระดับก็6คน
ครับ
นะครับนะโรงเรียนก็จะ support ในเรื่องของ
พื้นที่
หนึ่งที่อยู่
อ่าครับ
นะสองก็คือที่กิน
ครับ
นะสามก็อาจจะมีค่าตอบแทนเรื่องของการเดินทางบ้างเล็กน้อย
ครับผม
นะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็มาจากผู้ปกครองส่วนใหญ่นั่นแหละ
ครับ
นะที่จะสนับสนุนมา
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อว่าในการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาหน้านะการนี้มีการปรับปรุงในเรื่องของ ICT
ครับ
นะครับมีการปรับปรุงในเรื่องของอาคารสถานที่
ครับ
ให้มีความพร้อมมากขึ้น นะจึงประกันความ พึงพอใจให้กับผู้ปกครองได้ว่านะถ้าเอาลูกมาเรียนที่โรงเรียนเมือง
ครับ
นะครับลูกของท่านจะมีความสุข
ครับ
นะครับกับการอยู่ที่นี่และก็จะมีคุณภาพตามที่ท่านต้องการ นะครับอย่างแน่นอน
โรงเรียนเมืองเรื่องสง่าฟ้าสยามเรื่องลือนามเลิศลักษณ์เป็นศักดิ์ศรี